สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมน็อตเคนนะ และนี่คือ The Sims 4 นะครับ เอาละ ตอนนี้เราอยู่ในอาชีพอาชญากรนะ เดินทางมาถึงขั้นที่ 2 แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นด้วยหน้าต่างข้อมูลการทำงานกันเลยนะครับ ตอนนี้ทั้งสองคนได้อยู่ในตำแหน่ง ลูกกระจอกนะครับ ในค่าแรง 14 ซิมูต่อชั่วโมงนะ ทำงาน 2 ทุ่มถึงตี 3นะครับ ทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะครับ หยุด 1 วันนะครับ หยุดวันอาทิตย์นะ รอประสิทธิภาพเริ่มต้นที่ปานกลางนะครับ ทักษะที่ต้องการในตำแหน่งนี้นะครับก็คือทักษะการก่อกวนระดับที่ 2 นะ วิธีการฝึกก็ ไปที่ซิมิกคนนะครับ แล้วก็ใช้หัวข้อการก่อกวนได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดใครถึงระดับที่ 2 แล้วเนี่ย การก่อกวนระดับที่ 2 ก็สามารถเลือกที่คอมพิวเตอร์นะครับ ไปที่หัวข้อ เข้าหานะครับ จะมีคำว่าป่วนเว็บบอร์ดนะครับ สามารถเพิ่มได้นะ เป็นหมวกตัวตลกนี้นะ อ่ะเอาละส่วนงานประจำวันนะครับก็คือ คำสั่งก่อกวนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะ ใช้ได้เลยนะครับอ่ะ ตอนนี้ ซิมของเราเพิ่งเลื่อนขั้นเนาะ ก็งานจะเริ่มในอีก 20 ชั่วโมงเดี๋ยวผม ว่าจะให้ซิมของเรางีบสักหน่อยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวจะไม่มีแรงนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเรานอนไปเลยมันจะ ไปถึงช่วงที่ทำงานมันจะ ไม่มีแรงนะครับอ่ะเดี๋ยว ตื่นขึ้นมาก็ เข้าห้องน้ำได้ เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยการ ทานอาหารหรือเข้าห้องน้ำกันนะ แล้วก็ไปทำงานประจำวันกัน คิดว่าสัก 2 วันก็น่าจะเลื่อนขั้นแล้วนะครับ ไม่น่าจะ ใช้เวลานานนะ เพราะยังอยู่ในขั้นแรกๆอยู่นะ ถ้าไม่โดนมันหยุดนะครับ เอาละ อ่ะ มาที่หัวข้อนี้นะครับป่วนเว็บบอร์ดได้เลยนะ
Shibu.
อ่ะซ่อมเลยแมรี่ เดี๋ยวนะ ซ่อมเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวคุยไปด้วยหน่อยนะครับ อ่ะส่งจูบไป เอาละ 17 ชั่วโมงการทำงานได้งีบไป 3 ชั่วโมงก็โอเคขึ้นนะครับ หลอดพลังงานเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ
Huh?
เดี๋ยวเรานอนประมาณ ช่วงที่ 9-10 ชั่วโมงก่อนการทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าต้องช่วงเวลาไหนนะอีกทีหนึ่ง เพราะว่า ตำแหน่งก่อนหน้านี้มันทำงานคนละช่วงเวลาเนาะ ตอนนี้กลายเป็นเปลี่ยนมาทำงานกลางคืนเนาะ เอาละ ตอนนี้ งานประจำวันของซิลเวอร์ไป 75% แล้วนะ โอเคใกล้จะเสร็จแล้วครับอีกนิดเดียว โอเคเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับของแมรี่ล่ะ ของแมรี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกันนะ เอาละของแมรี่ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ พอเราทำงานประจำวันมันก็จะช่วยให้หลอดประสิทธิภาพของ การเลื่อนขั้นในการงานมันจะดีขึ้นนะครับ 13 ชั่วโมงกว่าการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราคิดว่าน่าจะนอนประมาณ 10 โมงเช้าไหม 10 โมง 11 โมงนะครับหรือไม่ก็เที่ยงไปเลยนะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ตอนนี้งานประจำวันก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ทักษะเราก็มีอยู่แล้วนะเพราะ เราให้ซิมเล่นคอมมาก่อนหน้านี้เนาะตอนอยู่อาชีพสายลับนะ ไหนหลอดต่างๆก็โอเคเดี๋ยวเราเพิ่มตอนตื่นนอนแล้วกัน โอเค 10 โมง ยัง ไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่เลยฮะ แต่ก็สีเหลืองแล้วนะแต่ นอนประมาณเที่ยงไปเลยแล้วกันนะฮะ ผมว่าน่าจะทันนะ ให้นอน ประมาณชั่วโมงที่ 8 แล้วกัน สงสัยแม่นี่ชอบหมวกใบนี้มากนะตามติดมาทุกอาชีพเลย <laughs> สงสัยจะถอดไม่ออกแล้ว โอเคเที่ยงแล้วครับ ไปพักผ่อนได้ ทั้งสองคนเลยนะทำงานช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ก็ดีหน่อยนะครับ นอนแล้วก็เริ่มงานพร้อมกันเลยนะ โอเคเริ่มงานในวันแรก โอเคครับตื่นซิลเวอร์ตื่นก่อน กินอาหารก่อนเลย เดี๋ยวแมรี่ก็อาบน้ำเข้าน้ำซะ ให้เรียบร้อยนะครับ ตื่นประมาณ3 ชั่วโมงเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ กว่าจะ กินข้าวอาบน้ำอะไรเสร็จนี่ก็ เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวต้อง เข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ไป โอเค แล้วก็มานั่งเล่นคอมรอนะครับ มันจะประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดีนะ กินข้าวกับอาบน้ำมันจะใช้ประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงนะครับ โอเคแมรี่ เก็บกวาดแล้วก็มา นั่งเล่นคอมรอได้ โอเค ส่งจูบมาสิ โอเค เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็ รอไปทำงานครับ1 ชั่วโมงกับการทำงานนะ โอเค พร้อมทุกอย่างนะครับ หลอดทุกหลอดเต็มเขียวนะฮะ พร้อมสุดๆไปเลย สำหรับงานวันแรกนะ เอาละเอาไปทำงานได้ ไปทั้งสองคน เอาละครับเริ่มงานวันแรกนะ ของตำแหน่งที่2นี่นะเดี๋ยวผมจะตั้งให้แมรี่กลับมาแล้วก็ เข้าห้องน้ำเลยนะซิเวอร์ก็ทานอาหารซะ มาดูหลอดประสิทธิภาพนะครับตอนนี้ แต่คำว่าดีเลยนะของซิลเวอร์โอเคครับไปถึงดีเยี่ยมเลยนะ ไปได้สวยนะครับทั้งสองคนเลยนะ ดีเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเลื่อนขั้นแล้วนะครับ โอเคสบายๆนะ ไม่ได้ ยากอะไรมากนะในการทำงาน เอาละเก็บกวาดซะ เดี๋ยวมาดูว่า ถ้าเกิดเลื่อนตำแหน่งนี้ต้องปรับเวลาอีกไหมนะครับ มาใช้คอมได้เลย ทำงานประจำวันให้เสร็จซะ โอ้เดี๋ยวอ่างน้ำพังกลับไปซ่อมก่อน ถูด้วย ทักษะการช่างเราสูงนะครับขันแค่ทีเดียวอยู่นะ เอาละ ส่งจูบหน่อย ทักทาย หลังจากกลับจากทำงานนะ ใช่อาชีพนี้มันเหมาะกับพวกเรามากเลยหลังจากเป็นสายลับมาก็มาเป็นอาชญากรต่อเลยนะ
Seneca, Nurture,
<laughs> ขนาดขั้นสูงสุดของสายลับมันจะเป็นฝั่งดีก็ยังชื่อตำแหน่งอะไรนะ สายลับขโมยเพชรนะ <laughs> ชื่อก็แปลกๆนะ
You Ben, Wabarani
เอามา เหมือน งานมันสนับสนุนไปด้านชั่วร้ายเลยกัน
Can of Aribi, Pandoli,
โอเค 75% นะครับของซิลเวอร์นะ
Asa,
ถือว่านอนตอนเที่ยงก็โอเคดีแล้วนะ
Uchino Go, Washer,
เวลาในการพักผ่อนนะเกียร์เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับซิลเวอร์ เดี๋ยวแมรี่นะ
Oh, Yabasan.
โอ้คอมพัง ซ่อมเลย โอเคฮะซ่อมเสร็จแล้วก็ใช้ต่อเลย
Kenosa, Learn
จะได้เพิ่มความสนุกกับสังคม
Seneca,
ไปเลยนะครับจะได้ไม่ลดนะ
Shamagra,
โอเคแมรี่ก็งานประจำวันก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ
Sensidi, Misa,
ที่เหลือก็แค่รอพักผ่อนแล้วก็ ไปทำงานวันที่2เนาะ
Merkel,
มาดูจากลูกกระจอกแล้วเราจะเลื่อนไปเป็นอะไรนะครับ
Wago, Uchino,
หัวหน้าลูกกระจอกนะชื่อตำแหน่งเดานะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะ
Hardus, Nurture,
โอเค10 โมง เดี๋ยวเรานอนตอนเที่ยงนะตอนนั้น เดี๋ยวนอนเที่ยงเหมือนเดิมนะฮะปล่อยเขาคุยกันไปนะ
Wabu, Essenoi.
เอาละ9 ชั่วโมง
Seneca,
โอเค ไม่โดนวันหยุดเนาะก็เลย ราบรื่นนะครับเรื่องขั้น ได้ไม่ยากนะโอเคไปพักผ่อน เที่ยงแล้วไป พักผ่อนได้ โอเคครับ3ชั่วโมงก่อนการทำงานพอดีนะ ตื่นกำลังดีนะครับ นี่แหละผมว่า3ชั่วโมงนี่แหละดีสุดละ ไม่ต้องรีบร้อนเกินไปนะครับ เอาละอ่ะ ดูสิ เอา ซ่อมเลย อาหารเสร็จพอดีนะครับไปเก็บเข้าที่ แล้วก็กินชิ้นหนึ่งนะ ไม่ชิ้นหนึ่งสิจานหนึ่งนะ อ่ะแมรี่ก็เก็บกวาดซะ เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำนะครับดีหลอดเหมือนกันนะโอ้โหนี่ก็พัง ไปซ่อมหน่อย โอเคคันที่เดียว อยู่นะครับ อ๋อขยะอยู่ไหนอ๋อนี่ไง อ่ะแมรี่ รีหลอดเรียบร้อยนะเดี๋ยวมานั่งเล่นคอมรอ ซิลเวอร์ด้วยนะครับ โอเคครับ1ชั่วโมงกับการทำงานนะ เอาละ วันนี้ต้องเลื่อนขั้นแน่เลยถือว่าไหมใช่ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกัน อ่ะมาดูจะเลื่อนขั้นเป็นอะไรนะครับ หรือว่าได้อะไรเพิ่มไหมนะ โอเคไปทำงานได้ไป let's go
Tamono Chamagra.
เอาคอมพังเหรอ <laughs> ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ เอาละครับอ่ะไปเริ่มงานนะครับ เป้าหมายเด็ดล้วงกระเป๋าเงินกับเดือนต่อไปอ่ะล้วงเลย ได้50ซิมโมนะครับ รอประสิทธิภาพลดลงนะโอเคแต่ยังติ๊กถูกอยู่นะครับ ของซิลเวอร์ด้วยนะโอเค น่าจะเลื่อนขั้นอยู่นะทั้งสองคนนะ ได้เงินแต่รอประสิทธิภาพลดนะฮะเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยครับ อ่ะเลื่อนขั้นทั้งสองคนนะมาดู ข้อมูลกันครับตอนนี้ทั้งสองคนได้เลื่อนขั้นเป็นหัวโจกนะ โอเคจากลูกกระจอกเป็นหัวโจกแล้วตอนนี้ แล้วก็ได้ค่าแรงเพิ่มนะครับอีก4ซิโมนะครับเป็น18ซิโมต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ได้โบนัสต่อไปนี้นะ ได้เงิน558ซิโมนะครับแล้วก็ อะไรเนี่ยดัฟเฟอร์โอเหรอ cash ใช่ไหม cash แปลว่าเงินสดไหม น่าใช่นะครับแล้วก็คำสั่งล้วงกระเป๋านะครับเดี๋ยวไปดูว่ามันคืออะไรกันนะ มาดูหน้าต่างการทำงานนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกไปก็ เลื่อนขั้นเป็นหัวโจกเลยนะครับจากลูกกระจอกนะได้ค่าแรง18ชั่วโมงต่อชั่วโมงทำงาน2ทุ่มถึงตี 4นะ เหมือนจะทำงานเพิ่มขึ้นชั่วโมงหนึ่งนะครับ ทำงานวันอังคารถึงเสาร์นะครับหยุด2วันนะมีวันหยุดเพิ่มขึ้นด้วยนะ วันอาทิตย์กับวันอังคารนะครับ เราประสิทธิภาพเริ่มต้นที่ปานกลางเหมือนเดิมนะครับ ทักษะที่ต้องการในตำแหน่งนี้ก็คือการก่อกวนระดับที่3นะเพิ่มทักษะเพิ่มขึ้นนะครับระดับหนึ่งนะ แล้วก็งานประจำวันยังเป็นคำสั่งก่อกวนเหมือนเดิมนะ โอเคอ่ะไปดูที่ F2 ครับ มาไปดูในกล่องนะครับ นี่นะครับ Duffer Cash การตกแต่งชวนล่าเริง3นะ ไปดูนะซิมันคืออะไร เดี๋ยวมันไม่มีโต๊ะวางแล้ว วางบนพื้นเลยก็แล้วกัน อ๋อ เป็นกระเป๋าฮะ กระเป๋าใส่เงินสดนะ โอเค นี่เหรอเงินซิมโบเลียน <laughs> โอเค มาดูกันครับว่ามีกี่สีนะครับ โอเค มี3สีนะ มีสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงขอบขาวนะครับ เดี๋ยวเราเลือกสีดำไปเลยแล้วกัน ไม่ขาวก็ดำนะ เดี๋ยวผมจะเก็บอันนึงแล้วก็ขายอันนึงเหมือนเดิมนะครับ เอาไว้ตรงนี้แหละ โอเค ตกแต่งไว้ในห้องนี่แหละ ไหนไปดูคำสั่งล้วงกระเป๋าสิ มันอยู่ที่ไหน คิดว่าน่าจะอยู่ในก่อกวนไหม หลอกลวง อ๋อใช่จริงด้วยครับ นี่ครับล้วงกระเป๋า มันอยู่ในหัวข้อการก่อกวนนะครับ แล้วก็ไปที่ การหลอกลวงล้วงหน้ากากนะครับ แล้วก็ ล้วงกระเป๋านะ โอเค เป็นฟังก์ชันเสริมนะ คำสั่งใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาชญากรขั้นที่2นะ เอาละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Sibafa.
Meeb.
<laughs> Wisu.
Ah!